สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ้แดงมื้อนี้ มาเปลี่ยนสถานที่อยู่โรงพยาบาลค่ะ มาแต่ตีห้า บอกไก่ยังสิได้ยินเนาะรถ รถหลายค่ะ วันนี้นำเสนอหวยคุณ คุณกัลยาเนาะค่ะเนาะเขามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้แดง เนี่ยเป็นแนวทางในการเสี่ยงถือหวยคุณกัลยา กับตัววิ่งถูกนะคะงวดที่ก่อนเนี่ย วิ่งตัววิ่งถูก จับคู่บ่ถูกค่ะ ก็ กดไลค์กดแชร์มื้อนี้มาหาหมอ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อยากนะมัน งานลอยกระทงเตรียมงานกระทงสามมื้อสี่มื้อเนาะค่ะ แล้วก็ ลอยไปแห่กระทงแห่ขบวนเบิดมื้อเบิดเบิดมื้อกลางคืนก็เบิดคืนอีกการประกวดจะลอย บ้านเจ๊แดงก็ได้ที่สามเนาะ ได้รองอันดับสองได้ที่สามเพิ่นเนาะค่ะ ก็คิดว่าดีอยู่เหมาะสมอยู่ตัดสินการตัดสินของคณะกรรมการก็รู้สึกว่าเหมาะสมอยู่ เนาะ เหมาะแล้วสมแล้วเนาะค่ะบ่มีลำเอียงบ่มีหยังตามเนื้อผ้าในความคิดของเราเนาะ ในความคิดของเรามันก็ตรงกันอยู่เอ่อตัดสินใจถูกถูกต้องถูกใจอยู่เนาะตามความสามารถตามความเหมาะสมตามความสวยงามเนาะค่ะเนาะ ความสวยงามงามหมดทุกคนค่ะงามหมดทุกคนแต่ ไหวพริบเอ่อการทักษะในการตอบคำถามและก็ความสามารถพิเศษอีกเนาะ ของแต่ละคนความสามารถแล้วก็ ทักษะในการตอบคำถามความสามารถพิเศษ ก็เลยได้ที่สามเขาก็ถือว่าดีเนาะ เจ๊แดงก็รู้สึกความภูมิใจเนาะค่ะเป็น วิ่งเต้นแล่นหานั่นหานี่ร่วมกับ หลายท่านเนาะค่ะเนาะ ก็ ใครสนใจครีมบ่ได้ขายครีมหลายมื้อแล้วเจ๊แดงจัดโปรนะคะโปรครีม วันนี้คลิปแรกเลยจัดโปรครีมให้เลย ขายมื้อนี้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเดี๋ยวเจ๊แดงก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทเดี๋ยวเจ๊แดงสั่ง ลูกน้อง หนึ่งชุด หนึ่งพันสองร้อย บาทไม่เก็บค่า ปลายทางเนาะค่ะแคลเซียมสำหรับแคลเซียมมันราคาถูกอยู่แล้ว แคลเซียม แคลเซียมราคาถูกอยู่แล้ว แคลเซียม มันเป็นยา บ่บ่บ่ แคลเซียมห้าร้อยเอาแคลเซียมห้าร้อยลดก็ได้เดี๋ยวสิสิว่าลดแต่ครีมเนาะเดี๋ยวสิว่าลดแต่ครีมแคลเซียมห้าร้อยบาทลดจัดโปร จัดโปรไปฮอดมื้อใดก็มื้อนั้นล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ หน้าหนาวแล้วอยากให้ท่านผู้ชมสวย เพราะว่าหน้าหนาวต้องการครีมบำรุงผิวหน้าบ่ให้แห้งเป็นขุยเนาะค่ะเนาะหน้าเฮามันจะเป็นขุย เฮาก็ ใส่ครีมบำรุงอันนี้หน้าผิวหน้าอ่อนหน้านุ่มหน้าเนียนหน้าบ่เป็นขุยหน้าจะนุ่มนุ่มนุ่มแบบบ่เป็นขุยเลยค่ะบ่ดังอีดอีดเนาะค่ะนะสนใจ Jedank ใส่มาครบสองปีพอดีค่ะ ครีมน่ะใส่มาครบสองปีแล้วรู้สึกว่าหน้า กระชับ แล้วก็บ่มีริ้วรอยนะคะหกสิบปีหกสิบกว่าแล้วนะคะในวันนี้กว่าคือกว่าไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ในวันนี้คือหกสิบกว่าไปแล้ว อ่า หกสิบ เอ็ดย่างย่างหกสิบเอ็ดแล้วนะคะเนาะ ใส่มาสองปีก็ถือว่าดีอยู่สตาร์ฟหน้าเฮาไว้ชะลออายุเฮาไว้อีกทางหนึ่งสำหรับคนรักสวยรักงาม มื้อนี้มาหาหมอเอ้าเว้าโดนไรไปเบิ่งหวยคุณกัลยานำกัน โปรครีมคลิปนี้คลิปแรกนะคะจัดโปรครีม หนึ่งพันสองร้อย บาทแคลเซียม แคลเซียมห้าร้อยบาทนะคะนะ กาแฟเฮาก็สองร้อยห้าสิบ นะกาแฟด้วยสองร้อยห้าสิบนะคะเนาะ แล้วก็ ครีม หนึ่งพันสองร้อย บาท มาหาหมอหมอเพิ่นก็สิเอิ้นแล้ว Jedank ก็ เอาฟ้าวเบิ่งเลขนำกันค่ะเนาะ คุณทุกกำลังใจที่ ติดตาม Jedank เนาะที่เบิ่ง Jedank ก็ขอขอบคุณด้วยนะคะทุกๆท่าน สำหรับหวยแม่สว่าง เพิ่นบ่ทันมาจากธุระค่ะเพิ่นเดินทางไปต่างอำเภออยู่ก็เลยได้ซ่างวดนี้ได้ซ่าค่ะเนาะก็ขอโทษขออภัยด้วยแม่สว่างเฮาบ่อยู่ค่ะ หวยคุณกัลยานะคะเนาะ อันนี้คือข้างบนนะคะข้างบนเพิ่นก็ให้วิ่ง วิ่งสาม วิ่งสามตัวเดียวงวดก่อนเพิ่นให้วิ่งสองกับหกเนาะค่ะ ติดหกอยู่งวดนี้มีวิ่งตัวเดียวค่ะ เพิ่นก็ให้แค่สามตัวแปดสามหนึ่งสามสองสามเนาะค่ะ ก็จับคู่หกตัว เอ้ยสามตัวมีหกมีศูนย์มีหนึ่งค่ะเป็นหลักร้อยนะคะ แปดสามหนึ่งสามสองสาม จับหลักร้อยหกศูนย์หนึ่งนะคะ เอ่อเอาเอา เอาเพิ่นเอิ้น เอิ้นตรวจเจาะเลือดค่ะมื้อนี้มาเจาะเลือด เจาะเลือดตรวจใหญ่อดข้าวมาแต่มื้อคืนนี้ อดน้ำมาแต่มื้อคืนนี้ก็ได้เจาะเลือด เป็น ทุกอย่างในร่างกายตับปอด ไตม้ามอิหยังทุกอย่างแหละค่ะทั้งปอดเนาะ เทั้งเงิน ไขมันในเส้นเลือดเบาหวาน นะคะ ก็มาตรวจเบิ่งในมื้อนี้ล่ะสิมีบ่ เนาะค่ะ เบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะมามาข้างล่างบัดนี้ ข้างล่าง ข้างล่างก็อยู่ที่หนึ่งกับศูนย์ค่ะ เด่นหนึ่งกับศูนย์นะคะเพิ่นก็มีศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก ข้างล่างรู้สึกจะให้หลายตัวเนาะค่ะเนาะ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก สองสี่สองห้าสองหกแคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชมเนาะให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ โปรครีมอยู่ที่พันสองร้อยบาทนะคะ จัดโปรลดราคาพันสองร้อยบาทแคลเซียมห้าร้อยบาทนะคะ แคลเซียมห้าร้อยบาท หน้าหนาวแล้วเพื่อความสวยความงาม สิได้งามๆใส่ปีใหม่ค่ะ พฤศจิกาท่านว่าสิได้หนาวใส่ปีใหม่สิได้งามๆใส่ปีใหม่ บ้านเฮาก็หนาวแล้วเด้อค่ะหนาวหนาว หนาวแล้ว แคปหน้าจอเบิ่งตัวเลขค่ะศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหวยแม่สว่างตามอยู่ค่ะ หวยแม่สว่างตามอยู่ จัดโปรลดราคาพันสองร้อยบาทแคลเซียมห้าร้อยบาทเดี๋ยวจะสั่งเด็กนะคะ สำหรับโปรครีมเนาะค่ะเนาะ จัดโปรลดราคาพันสองร้อยบาทแคลเซียม ห้าร้อยบาทถ้วนเนาะค่ะ จัดโปรให้ท่านสวยไปถึง ปีใหม่เลยค่ะต้อนรับปีใหม่กันเลยน่าจะได้สวยได้ใสได้เด็กปรับสภาพหน้า ให้เนียนนุ่มชุ่มชื่นหน้ากระชับเข้าก็จะถึงปีใหม่ใจกระปุกหนึ่ง ก็รู้เรื่องแล้วค่ะเนาะว่าหน้าเรานุ่มขนาดไหนเวลาเวลาทาแป้งทาครีมลงไปนะมันจะเข้าหน้ามันจะเนียน มันจะจับหน้ามันเป็นผิวอุ้มน้ำน่ะเนาะเวลาเราแต่งหน้าลงไปมันจะบ่ได้เป็นขุยมันจะบ่ได้เป็นคราบเนาะค่ะมันจะไม่ได้หลุดร่วงง่ายเนาะ อันถ้าคันคันบ่เฮาบ่ทาไว้เฮาบ่แต่งไว้นี่คันเฮาบ่ อันปรับสภาพผิวคือคือ คือเขาอยู่ในหน้านี่ล่ะ มันต้องมี ปุ๋ยปรับสภาพผิวปิดปรับสภาพดินเออปุ๋ยปรับสภาพดินหน้าเฮาก็คือกัน หน้าเราก็ให้ปรับสภาพหน้า ใบหน้าแล้วก็ผิวหนังเฮาก่อนเฮาจั่งสิทาครีมทาแป้งสวยเนาะค่ะเนาะ เอาขอท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันกับหวยแม่สารคามเนาะค่ะเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อไว้เปรียบเทียบกับเจ้าอื่นเนาะค่ะว่าจะ ตัวไหนจะเข้ากันไหมเนาะค่ะไว้เบิ่งหลายๆเจ้าเบิ่งเปรียบเทียบหลายๆเจ้าเนาะสำหรับข้อหวยยังเงาก็ไม่ท้อยังสู้กันต่อไป สู้ก็จนกว่าสิถูก เจ้แดงว่ารอหวยแม่สว่างจัดหนักเลยเนาะจักสิได้มือใดเพิ่นบ่ทันมาจากต่างอำเภอเนาะค่ะเนาะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ